สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลงมายคราฟนะครับผม ให้กดตรงนี้นะครับผม โหลดเสร็จแล้วให้คุณลง นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม
เสียงอะไรวะ อ้าวแล้วมันจะได้ปะเนี่ย เฮ้ยตัวเท่ว่ะ กด E A B O O O เจกด O สองตัว นั่นจ้ะ ไอเจ ไอเจตด <laughs> อ้าว
ตดเหี้ยอะไร
เหม็นจังวะ ลองเพลงดิ 10
อกหัก หักเลยอะ
ไอเจ
ส่วนเขาสาดน้ำ ดูกันนะครับ
แล้วดูการมันการกัดดิ เดี๋ยวมันจะหาย ในการนี้ก็ต้องไปล้างสินะ เกลียดไปล้างจัง14มีวันสันตูด10มีวันสงกรานต์14มีวัน
เฮ้ยอย่าจับ
shake hand เนี่ย10
เฮ้ย
เจเป็นไร
เป็นคนมั้ง
เป็นคน แล้ว เป็นไง
ก็เป็นคนก็บอกเป็นคนเป็นคนมึงเข้าใจปะ
<laughs> เข้าใจครับ
ฮะ
เข้าใจครับ ครับ อะไรก็มัน อะไรนะ เจ็บไหม
เย้
โอ้
เออโทษได้แล้ว โอ้เราไปดูดิ น้องอย่าร้องไห้เดี๋ยวหมีมาโง่ น้องอย่าร้อง น้อง พี่บอกอย่าร้อง <laughs>